สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินได้มาเที่ยววัดพวงทองที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองเนาะ อันนี้บอนสีพระธรรมอะที่ยายพิน เพื่อนๆรู้จักกันเนาะอยู่หลายๆเฟซหลายๆกลุ่มอะ สวยมากจ้ะบอนสีเยอะมากแต่ว่ายายพินจะไม่ได้เปิดตู้นะเพราะว่า ยายพินมาช่วงบ่ายแล้วจ้ะมันร้อนจัดเนาะ เสียงอ่างอึงอ่างร้องเยอะมากจ้ะมีแต่บอนสีสวยๆจ้ะ โอ้ขนาดบอนนอกตู้นะดูสี สวยจริงเยอะจริงจ้ะเดี๋ยวพาเดินไปดูข้างหลังเนาะ ขออนุญาตคนดูแลแล้วนะว่าว่าขอดูบอนสีหน่อยหู ดูที่เพาะไว้เนี่ย เพาะไว้เยอะมากจ้ะ โอ้โหอย่างแน่นเลย แล้วดูอันนี้ต้นใหญ่แม่พันธุ์ สวยจริงจ้ะ ขนาดเห็นอยู่ข้างนอกนะส่วนใหญ่จะเป็นบอนสีแดงเลยเยอะบอนสีแดงเยอะมาก พื้นที่กว้างขวาง โอ้ อันนี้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  โอ้ห้องน้ำอยู่ตรงนี้เขาถึงบอกอยู่ทางไปห้องน้ำยายพินไม่กล้าเปิดอ่ะ
ลืมไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหอันนี้มีชื่ออะไรทำไมสวยจัง
อันนี้เขาประมูลไปแล้วครับ
ล่ะชื่ออะไรอะคะ
ใช่
อ๋อยายพินออกมาข้างนอก
โชคมงคล
โอ้โหสวยจริง
ไม้ของลุงลำ
อ๋อ
พอดีเขาประมูลไปแล้วครับ
จ้ะ อันนี้ไม้ประมุดโอ้โห หาที่ลงไว้ก่อน ตามไปดู อ๋ออันนี้บอนเล็ก ที่บอนเยอะมากเลยนะจ๊ะสวยจริงอะ
ยายพินทำลงอะไรเนี่ย
ลง YouTube จ้ะ
ลง YouTube
YouTube ช่องยายพินชาวนาตัวดำๆจ้ะ
ใช่ ผมเห็นอยู่
จ้ะ
ตัวขาวไม่ได้เหรอ
ดำตัวดำปี <laughs> ทำนาจนตัวดำโอ้โหมันมาไม่กล้าเปิดตู้เลยเพราะมันร้อนจัดเนาะเดี๋ยวหยด ถ้าเบิดบอนอะถ้าเปิดตู้ช่วงบ่ายอะ น้ำมันจะหยอดหยอดใบบอนแล้วจะทำให้บอนเสียจ้ะเห็นไหมดูเนี่ย ขนาดนอกตู้ยังสวยขนาดนี้นะดูนะ ไป ไป เดี๋ยวขอเอาไปข้างนอกก่อนทีนี้บอนสีพระธรรมของจริง
ฮัลโหล ฮัลโหล โน้ตมันลืมเอาต้นไม้ลงไปต้นหนึ่งป่ะ
ไป
ไอ้โน้ตมันลืมเอาต้นไม้ลงไป ลงไป ไอ้ต้นที่ค้ำสูงสูงเนี่ย เดี๋ยวนะ
มีป้ายอยู่
เออ
เนี่ยป้ายประกวดอยู่
มันไม่ลงมันมันไม่เอาลงอ๋อไป มันมีต้นหนึ่งอ่ะ ไม่ เออ ลืมแน่เลยกูว่าอยู่มันอยู่ในตู้เนี่ยพี่เดินมา
โอ้โห ดูเนี่ย ดู อันนี้ใบไผ่ใบหอกกินนี่อันนี้ที่เขาตั้งไว้ทำดอกเนาะ ไปเดี๋ยวขอจะ